ชอบมีความสุขกับการพูดภาษาอีสานมาก ตอนแรก ๆ เครียดมาก เพราะว่า เข้าฉากวันแรกอะค่ะ ทีมงานอะช่างฟงช่างไฟตะก้งตะกล้องเขาเป็นอีสานกันหมดใช่ไหมคะพอเราพูดแล้วเขาหัวเราะอะ ทำไมอะมันแย่มากเลยใช่ไหมช่างไฟคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า แถวบ้านเรียกว่าวิบัติครับพี่ <laughs> มันแย่มากเลยเหรอทำไมทำยังไงดี เพราะว่าเวลาเล่นละครค่ะ คือพูดทั้งฉากเนี่ยมันเยอะแล้วมันยาวต้องจำทั้งหมดแล้วมันมันไม่ง่ายอะ
นี่แหละครับ เป็นอะไรที่ต้องยอมรับพี่เบนซ์เลยครับพี่เบนซ์เป็นคนเก่งมาก ซึ่งแบบถ้าให้ผมพูดผมคงแย่เหมือนกันนะ เพราะลองลองลองพูดตามพี่เบนซ์ดูยังแบบยังยังยากเลย แต่คือแบบพี่เบนซ์เป็นคนที่เก่งมาก จะมีอีกคนที่ได้ที่ได้พูดคืออ๊อฟกระลอกน้อย ซึ่งเล่นเป็นน้องน้องน้องชายของพี่เบนซ์นะซึ่งแบบ เก่งทั้งคู่เลยอ่ะแบบแบบว่าอิจฉามาก ถ้าเกิดเป็นเราเราคงแย่อะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องให้เครดิตตรงนี้ไป
แม่นแล้ว จังพี่ฟ้าเนี่ยนะ หาได้ขนาดนี้เนี่ยก็บุญโขแล้วพ่อ
ไอ้ไอ้ไม่
ฮะ ไม้วาวอีหลีนะ ขั้นพลาดจากคุณวิทย์ไป พี่คิดดิว่าพี่ที่หานายลอยลูกเศรษฐีอย่างนี้ได้อีก
เป็นพ่อนางเอกครับ เป็นพ่อนางเอกชื่อมิ่งครับ จะพูดสุพรรณเพราะว่าเราเป็นลิเกเก่ามาได้เมียแถวเนี่ยอีสาน
หยาค่ะ ในเรื่องนี้เล่นเป็นรับบทเป็นสร้อยค่ะ เป็นแม่ของนางเอกค่ะ
Aof ครับในเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นไม้ Aof เอฟสองครับ รับบทเป็นไม้นะครับ ก็คือน้องพี่เบนซ์น้องฟ้าใสนะครับผม
Wake up in the morning feeling like P. Diddy.
Hey, what up, girl?
Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city.
Let's go.
Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our